สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานเน้นประหยัดสักหนึ่งคันนะครับ กับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก Auto CNG ปี สองพันสิบ นะครับ ราคา สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คันนี้ผ่อนได้ครับ ผ่อนยาวได้นะครับ สำหรับคนที่เน้นใช้งานนะครับ อึดทนใช้ประหยัดใช้สบายนะครับ ผ่อน สี่พัน บาทโดยประมาณนะครับ เจ็ด ปีนะครับ ใครจะผ่อน ห้าพัน กว่าบาทก็น่าจะอยู่ที่ หก ปีครับ ลองชมลองเช็คดูนะครับ ใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานอึดถึกทนมาทาง Altis ได้เลยครับ เป็นลำดับต้นๆในเรื่องของความอึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบายดูแลก็ไม่แพงครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Altis นะครับ อะไหล่เยอะมากๆครับ มีทั้งอู่และก็ช่างเก่งๆครับ ค่ะ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ Altis นี่แหละครับ กว้างขวางนั่งสบาย สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างเช็คให้ทุกระบบใช้งานได้ทันทีนะครับ เป็น หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับ สามารถหาข้อมูลฟังก์ชันต่างๆได้นะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ หนึ่งจุดหก ตัว E CNG ปี สองพันสิบ นะครับ สภาพภายในสวยครับ ใช้งานได้เลยครับ กว้างขวางนั่งสบาย ไปเช็คไปชมทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็น CNG หนึ่งจุดหก Auto นะครับ สภาพถือว่าน่าสนใจครับ สำหรับใครที่เน้นหารถใช้งานนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ CNG เอาง่ายๆให้ยกตัวอย่างดูก็คือแท็กซี่แล้ววิ่งกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็ CNG ซะส่วนมากครับ ก็ดูแลไม่ยากไม่แพงครับ ถ้าไปที่ไหนไม่จบวิ่งเข้าไปอู่แท็กซี่ จบทุกอาการแน่นอนครับ อู่ก็มีศูนย์ก็มีอะไรก็ถูกนะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคัน Central Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ ไมล์แท้ครับผม หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ หนึ่งจุดหก ออโต้นะครับ เน้นประหยัดเน้นใช้งานใช้กันยาวๆได้เลยครับ ทรงก็ยังสวยไม่ตกยุค สภาพภายในต้องบอกว่าสวยงามมากครับ ลองชมดูกระเป๋าจิงโจ้นั่นนะครับ ตึงมากๆเลยครับผม ก็ลองชมลองเช็คพิจารณานะครับ โครงสร้างสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ท่านจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้นะครับ จะได้มั่นใจอุ่นใจสบายใจนะครับ สำหรับใครที่เน้นหารถใช้งานนะครับ ก็ลองชมตัวนี้ดูก่อนครับ ไปดูรถตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านนะครับ ขอย้ำนะครับ เป็นรถเต็นท์นะครับ ใครที่ชอบสนใจไปเช็ครถตรวจสอบได้เลยครับ หาข้อมูลการซ่อมบำรุงดูแลเรื่องราวการใช้งานหรือเทคนิคต่างๆ เข้าไปศึกษาได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Altis นะครับ ก็มีคนที่ใช้งานอยู่จริง สามารถจะแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกได้อย่างแน่นอนนะครับ คันนี้โดยรวมใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ลองเช็คพิจารณาตรวจสอบดูนะครับ ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่าขอบคุณครับ